สวัสดีค่ะ DA SARUDA_L นะคะ วันนี้เราใส่ชุดจีนนะคะ มากับคุณเธอ คุณศักดิ์ชัยของเรานะคะ เรากำลังจะไปไร่ชาวังพุดตาลนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับดอยแม่สลองเนาะ
อยู่ที่ดอยแม่สลอง
มาสัก อยู่ <laughs> โอเค
ที่ดอยแม่สลอง
ก็ คือพูดง่ายๆคืออยู่ห่างจากเซเว่นสัก 5 นาทีถึงไหม
ประมาณ
ประมาณ 5 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนคะ ดามีเรื่องจะสารภาพ ดามีเรื่องจะสารภาพ ว่าเมื่อดาไปถึงที่ไร่ชาพุดตาลแล้วใช่ไหม ดาก็ลืมถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน เพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูป ใช่ไหมคุณเธอ เพราะว่าเรามัวแต่ถ่ายรูปนะคะ
ใช่
ก็เลย
ถ่ายอยู่นั่นแหละอะไรแล้วก็รูป
ลืมถ่ายวิดีโอค่ะ
ถ่ายแต่รูปถ่ายแต่รูปอยู่นั่นแหละถ่ายแต่รูปถ่ายแต่รูปอยู่นั่นแหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวดาจะเอารูปมาฝากก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าดาลืมถ่ายวิดีโอจริงๆ ลืมสนิทเลยทุกคน ขอโทษนะคะ
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have